มาวิวตรงนี้สวย เห็นชัดเลย มองไม่เห็นละ ตึกมันบางละ สร้างไฮทาวเวอร์ ตรงฟังหมิงจู มองไม่เห็น อยู่ด้านหน้านู่น ใกล้แล้ว ระวังรถ โอ้
กลางตรง
City World
ถนนกลางตรง
City World ใช่ไหม
หานกู่
ห่านเขา ห่านเขาไม่ใช่หานกู่ แล้วอันนี้อ่านยังไง ตรงป้ายด้านบนอ่ะ
ไหน
นู่น ป้ายนู่น
เหอหนาน
แล้วอะไรต่อ
เหอหนานโรดไง
เออ ถูกอ่ะ เหอหนานชัดอยู่ ชัดเลย ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ตอนนั้นมา7 ปีที่แล้ว เห็นแต่หมอกมาซ้ำรอย ยิ่งไกลอะน่ะ ตรงฟังหมิงชูมันจะยิ่งแบบดูแบบโซนแบบใหม่ขึ้นนะ เมื่อกี้โซนด้านหลังเหมือนแบบโซนแบบเมืองเก่าอะ <laughs> พอมานี่ สะอาดดูใหม่เลย
ก็ถนนมันเพิ่งทำเองอะ
เนี่ย ทำไมท้าจิ๋วอะ
เหม็นเจนไง
เหม็นอะไรก่อน เหม็นความสวย
แล้วเหม็นอะไรหลัง
เจนอาบน้ำแล้ว เจนชอบตึกแบบ
ซื้อไหมล่ะ
เอาอะไรไปซื้อขายตัวยังซื้อไม่ได้
โหข้างในเย็นจัดเลย
ขาย มูลค่าเจนยังซื้อไม่ได้เลยอ่ะ
1,500
ไม่มีใครซื้อ อะไร1,500แหมเธอนี่ มาถึงแล้วด้านหน้า เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปด้านหน้ากันก่อน แดดออกแล้วนะ แดดออกมันก็จะเห็นชัด แต่กลางคืนเราต้องมาดูวิวอีกทีนึง
ไม่มาแล้ว
<laughs> คืนเนี้ย ไม่มาจริงเหรอ อู้สวยเลย เนี่ยเห็นไหม อยู่ด้านหน้า โอ้ โอ้สวย
ไงไกลไหม
ไกลไหมไกลอยู่เนาะเท่ากับที่เราเดินเมื่อเช้าเลยปะ
ใช่ใช่
เมื่อเช้าก็เดินผ่าน
มันแค่ออกคนละทางเฉย
เมื่อเช้าก็เดินผ่านที่นี่ปะหรือไม่ผ่าน
ผ่านซอยนู้น
แต่ที่นั่นน่าจะใกล้กว่าไหม
เท่ากัน
หรอเท่ากัน มันมีเซเว่นแล้วนะจะซื้ออะไรที่เซเว่นเปล่า นี่ไงไม่เห็นเหรอ ด้านหน้าเนี้ย ไม่เห็นเซเว่นจริงอะนะ เซเว่นอยู่นี่ไง ซื้ออะไรปะเซเว่นอะ ไม่ซื้อใช่ปะ อู้ตึกนี้สวยมาก โอ้ยสวยมาก
วางสองแยกครับ เซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์
ถึงแล้วด้านหน้านี้ ใกล้แล้วใกล้เข้ามาแล้ว เดินได้เดินด้านบน โอ้ยเห็นธงชาติแล้วรู้สึกชื่นใจ
ทำไมอ่ะ
แค่เห็นแล้วรู้สึก
เกมอ่ะเกม เวลาเจนถ่ายรูปอะไรเจนก็แปะธงชาติไปด้วยดิ
ไม่เอา ของธงชาติจีนมันไม่ได้แปะกันแบบง่ายๆแบบนี้
ฮะ
มันไม่ได้เอามาแปะอยากแปะก็แปะอะไรขนาดนี้
เนี่ยเป็นไม้จริงว่ามันสวยดี พื้นอ่ะ อืม
คนเยอะมาก
ต้องดึกๆเลย
ใช่ดึกๆคนก็เยอะป่ะ แต่ก็สวยจริงนะ
ดึกๆไม่มีคนแก่ไง
เออ อยู่ตรงนี้ใกล้สุด
ไม่ได้
ไม่ได้
ทั้งหมอกทั้งคนทั้ง
<laughs> ใต้เด็กคน
กลางคืนถ่ายกลางคืนนะ มันจะได้ไฟที่หมึกตึกพวกนี้ด้วย
เดี๋ยวตอนเย็นมาใหม่ มาอีก
ใช่
<coughs> โหมีแต่คนมีแต่คน
โอ้โหเยี่ยคน
มีแต่คน ไม่อยากจะถ่าย ทางนี้เป็นหนานจริง
ลุงแกมีแค่กระบองว่ะ จะสู้ใครได้วะ
หรอ
อย่างน้อยถ้าไม่ให้มีปืนก็ต้องมีพวกปืนช็อตไฟฟ้า
อืม อ่ะ อ๋อเขา เป็นออโต้เหรอ
โอ้คนเยอะจนต้องโบก
ไม่ใช่ออโต้ โห เยอะเกิน
โหอะไรโหอะไร
เดี๋ยวเจ๊อยากเห็นตรงเนี้ยสวย
อืม
feel มันก็เหมือนยุโรปจริงแหละ มันแบบตึกอะนะ
feel เหมือนยุโรปอะไรมาจบตรงเนี้ยธงเนี่ย
<laughs>
ธงไกด์อ่ะ โอ้โหจบเลย
อ๋อ อ๋อ <laughs> อันเนี้ยเหรอ <laughs> เกือบดีละ ตอนนั้นที่เรามาเราได้นั่งแท็กซี่ต่อปะไม่ได้นั่งเนาะ
ร้านข้าวแกงนี่แหละที่บอกเอ้ยนั่งดิ
ข้าวแกงไหน อ๋อแบบนี้เหรอ
ของกินเยอะจัด
เมื่อเช้ามาเปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้ว
ไปดูปะล่ะ
ต้องกินข้าวไป
คนเยอะแล้วอ่ะ
กินเลย กินอ๋อมีตรงไอติมอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเบียร์เย็นๆ อันนี้อะไร
ไอชื่อ
ชื่ออะไรอ่ะ
ก็คือ เขียนชื่อตัวเองแล้วก็เขียนนามสกุล
อันเนี้ย
ใช่เขียนชื่อตัวเองไง
อันที่สองอะไร
อันที่สองคือเลขพาสปอร์ต
อันที่สาม
วันเกิด
อ๋อแค่สามอย่าง
เขียนนามสกุลก่อน คนจีนมันจะเขียนนามสกุลก่อนนะเขียนนามสกุลก่อนชื่อ
ดูรูปก็ได้อันนี้เขาว่าไงอ่ะ
อ่ะ ฮะ
อันเนี้ย
จะได้ว่ามันยังไม่ได้ติดอันไหนอีกอ่ะมันก็หมดแล้วต่อไปไม่ได้ สำเร็จปะ
อืม
แล้วมันยังติดอะไรมันยังไม่โผล่มาได้เลยเขาต้องติดอะไรสักอย่าง
A few moments later.
ได้แล้วใช่ไหมได้แล้วคือได้
ใช่ได้แล้วก็คือได้เนี่ย โอ้โห รอเจนด้วยนะเจนกลัว <laughs> ไปแล้วอะ <laughs> เนี่ย Alipay ต้องดูหลายๆแบรนด์ด้วยนะ อันนี้เราก็ได้แล้ว เจนขี่เจนต้องขี่แบบนี้ เจนขี่ได้ขี่แบบนี้ทำไมเจนต้องขึ้นแบบนี้ เนี่ยไม่ แล้วทำไมเจนไม่สามารถ มี3 กิโลอยู่นะที่ปั่นจักรยาน
ก็เริ่มเมื่อยขาแล้วอะ
คราวนี้มา <laughs> ที่ปั่นคราวนี้มา <laughs> ตื่นเต้นมาก รถมันเยอะอ่ะทุกคนดู รถมันเยอะอ่ะรถมันวิ่งเยอะอ่ะ คนก็เยอะด้วย แล้วก็เรามาถึงนี่ อุ้ยสวยมากบรรยากาศแบบใกล้น้ำแล้วก็เห็นเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์เราต้องตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาตรงไฟแดงเนาะ
แล้วเราต้องไปทางไหนต่อ ก็เลี้ยวไปเลยไม่ได้เหรอ
ก็ได้นะเออได้นะได้นะ
เราไปจักรยานเนี่ย
ใช่ใช่เลี้ยวไปได้เลย ดูกระเป๋าเจนด้วยนะ เนี่ยอันนี้เจนเก็บอันนี้ก่อน แป๊บนึง มาถึงสะพานนี้อันนี้อยู่ไหว้ทันป่ายตู้เฉียว ป่ายตู้เฉียว โอ้漂亮เนี่ย สวย อ๋อ มุมนี้คนมาถ่ายรูปเยอะมาก เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงข้ามกัน เนี่ย คนมาถ่ายรูปเยอะมาก ไปถ่ายรูปฝั่งนั้นได้ อีกฝั่งหนึ่งของสะพานสวยกว่า ไม่ หมายถึงอีกฝั่งฝั่งนู้น วิวตรงนี้สวย เห็นชัดเลย เทิร์นจักรยานได้ เขามาถ่ายแบบ ไม่ขี่กี่นาทีก็ได้ มันไม่มีจำกัดเวลา ใช่ ไฟเขียวแล้วไปไป
你们俩在那块儿只能照。
อันนี้ก็เป็นอีกแลนด์มาร์กหนึ่งที่มาถ่ายรูปได้นะ ก็จะเห็นทางเนี่ย ข้างในมันก็จะเป็นถนนแบบเนี้ยเอ้ย สวย ข้างในอ่ะ ข้างในเป็นสไตล์แบบเนี้ย เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งตรงข้าม ไปหาร้านกินข้าวก่อนแล้วก็คืนจักรยาน เนี่ย หลังจากที่ปั่นจักรยานนะคะ ไป 4 กิโล 3.8 ป่ะ 3.8 กิโล
ก็4 กิโล
แล้วตอนนี้นะคะ
กินแค่น้ำดำมานะ
ใช่ งั้นก็นั่งตรงนั้นถูกแล้ว ตอนนี้เราก็มาหาร้านชาบูอีกแล้ว เพราะว่า <laughs> อยากกินอะไรก็กินในร้านชาบูนะคะ แล้วร้านชาบูที่นี่คือเพื่อนติดใจตรงนี้ว่ามีเหล้า มีเครื่องดื่มแบบหยิบได้ไม่อั้นอะไรเงี้ย เมื่อกี้คือสั่งไปเรียบร้อย จะให้ดูเมนูก่อน เดี๋ยวดู นะเมนูเนื้อต่างๆนะคะ ก็คือมี3ราคา ราคา 169 อันนี้หยวนนะคะ ไม่มีเนื้อ เอ้ย มีเนื้อ แต่ว่าเนื้อจะเลือกน้อย แล้วก็ขยับเข้ามา 199 มีเนื้อให้เลือกมากขึ้น แล้วก็เนื้อให้เลือกเยอะๆ เนื้อวัวนะคะ ก็ 249 อันนี้คือราคาหน้าร้านนะคะ แต่ถ้าเราซื้อในแอปแบบเหมยถวนนะคะ จะถูกลง 40-50 หยวน ก็คือเราเลือกอันนี้นะคะ ตอนนี้เหลือ 159 จาก 199 นะคะ เหลือ 159 ซื้อในแอป มันก็จะถูกลงเยอะ ทีนี้เนื้อนะคะ เขาจะไม่ ให้เราแบบสั่งไม่อั้นเลยเดี๋ยวต้องสั่งกับพนักงานอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างอื่นนะคะก็คือไปหยิบตาม ตรงนู้นได้เลยแล้วทีเนี้ยเรามา3คนใช่ไหมเขาก็ให้เราสามารถเลือกได้2หม้ออันนี้ดีนะ2หม้อ2หม้ออันนี้มาแล้วหม้อหนึ่ง เป็นหม่าล่าอีกแล้วกับน้ำดำที่นี่ก็มีน้ำดำนะคะ ว่าเป็นแบบชาบูเนื้อ อีกหม้อหนึ่งที่เราเลือกนะคะเรียกอันเนี้ย ซุปเห็ด กับอันเนี้ยซุปมะเขือเทศ อันนี้น้ำซุปนะคะไม่ได้จ่ายไม่ได้บวกเงินเพิ่ม รวมอยู่ในราคาบุฟเฟ่ต์ อันนี้ก็คือ หยิบมาบ้างแล้ว ค่ะ กุ้ง น้ำจิ้มมาแล้ว คงเลือกเยอะไหมตรงนู้นอ่ะ
ก็มีเยอะอยู่นะ
อุ้ยผักที่เรียนชอบกินมาอีกแล้วถงฮาวภาษาจีนคือถงฮาวนะคะ วันสุดท้ายที่อยู่ในเมืองเซี่ยงไฮ้แล้วนะคะ คือวันนี้เราจะไปสนามบินตอนประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะคะคือวันนี้ก็สนุกดีนะคะตอนเช้าก็แบบ พอเช็คเอาท์นะคะเช็คเอาท์ตอนบ่ายโมงแล้วบ่ายโมงเสร็จก็ไปหาร้านแบบเครื่องดนตรีอะไรเงี้ย แล้วพอจากนั้นก็ไปกินกาแฟกินกาแฟเสร็จก็ปั่นจักรยาน กว่าคือ จักรยานที่ให้เช่าอ่ะมันมีหลายยี่ห้อนะคะเราอย่าไปลองแค่ยี่ห้อเดียวแบบพอไม่ได้อย่าเพิ่งท้อนะคะลองแบบทุกยี่ห้อไปเลยสุดท้ายนะคะต่างชาติใช้ Alipay จ่ายได้นะแล้วสำหรับคนจีนอย่างเรามีแบบ WeChat ก็จ่ายไปครึ่งนึงอีกอันนึงก็เอาแบบเหมยถวนมาจ่ายได้เนี่ยเหมยถวนก็คือแอปแบบ แอปจีนที่สีเหลืองๆอะไร ประมาณนี้ เราวิ่งไป 3.8 กิโลโอเคจ่ายไป 8.5 หยวน ถือว่าถูกมากเลยนะคะได้แบบชมวิวเมืองเซี่ยงไฮ้ด้วยอะไรเงี้ย เราวิ่งไป 3.8 กิโลนะคะ จ่ายไป 8.5 หยวนถือว่าโอเคนะคะ เขาไม่ได้นับตามเวลานะคะนับแบบกิโลที่เราวิ่งอะไรเงี้ย เอ๊ะนับตามเวลาดินับตามเวลา เราวิ่งไปประมาณชั่วโมงครึ่งไหมประมาณนี้ก็ถือว่าราคาดีนะ โหดูเนื้อเรามาเยอะมาก
เจโตป่ะ
จาตัวเปล่าจาตัวเปล่า ดีแล้วชุ่มคอ จาตัวเปล่า โหดูเนื้อ ดูหน่อยว่าเนื้อเป็นไงบ้าง
กลางเลยแล้วกัน
เนี่ย โหเนื้อ
มากลางโต๊ะ แม่
อีกอันนึงยังไม่มา อันนี้หมูเสือร้องไห้
มา ดู
อันนี้สันคอแน่เลย
เนื้อหมดเลยเนาะ
เนื้อโอเคอยู่นะโอ้อันนี้ดีอันนี้ชอบอันน
ลายีสวยจังวะ A4 นะเว้ยนั่นมันเขียนไว้อ่ะ
้น่าจะสันคอ เอ๊ะ
โอ้
ไม่รู้อะภาษาจีนอ๋ออันนี้สันคอมีภาษาจีนอยู่แต่อันนี้ไม่มี ขอดูอันนี้หน่อย อันนี้ไม่รู้อะ <laughs> ส่วนไหนไม่รู้ เฮ้ยแต่เนื้อโอเคมากเลยอะ เดี๋ยวเจนไปดูด้านหน้าบ้าง ทำเลย ลูกชิ้นที่มีไส้ เจนชอบมากมีอันนี้ด้วยเขาเรียกอะไรนะสี
เผ็ดเหรอ
นึกชื่อไม่ออกเห็ดสีเนี้ย เคยไปซื้อที่แมคโครอ่ะชอบมาก เป็นหอมใหญ่มาก แล้วก็ผักเป็นผักที่ชอบกินอ่ะ
มีแกงเขียวหวานด้วย
ไม่ใช่แกงเขียวหวานเป็นแบบซุปเห็ดแบบเปรี้ยวอ่ะ
อันเนี้ยนะ
แต่ไม่รู้รสชาติเป็นไงนะ เหล้าเป็นไงมี ขอดูหน่อยว่าอ๋อมีแค่ยี่ห้อเดียวเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วอันนั้นน่ะเป็นสตรอเบอรี่เหรอ
อืมใช่ใช่สตรอเบอรี่
โอเคกินข้าวก่อน จะมีที่จีน ที่ร้านชาบูสู้ที่ไทยไม่ได้นะแต่ราคา800ก็ได้มาแบบนี้ก็โอเคละอันนี้ก็สันคอ ฝั่งนี้ เจนก็เพิ่งเคยกินมะเขือเทศเนี่ยไอ้น้ำซุปอะเจนว่ามันเฉยๆนะ เจนอยากลองอันเนี้ยเนื้อแกะ
อืม มือจับ
อะไร ผักอะเหรอ
อืม
ใช่อันนั้นก็คือผักกาดแก้วไง สุกแล้วเนาะเนื้อแกะ
ไอ้น้องคนนี้มันคุมแถวนี้
เป็น ใช่ไม่เขาแค่ต้อนรับลูกค้าแล้วทีนี้ก็ให้อีกคนหนึ่งมา
ก็ใช่ไงไอ้น้องเสื้อส้มเนี่ยคุมแถวนี้แยกโซนกัน
เหรอ อ๋อไอคนที่ สั่งอาหารน่ะเหรอ เนื้อแกะ สุ่มแค่3 วินั่นแหละ เอาขึ้นมา กรอบๆเลย เนี่ย
拜拜。